มีดคู่หลวงพ่อบุญมีกับพระคาถาหายากที่มีชื่อว่าพระคาถาสี่เกลอ เป็นพระคาถาที่ใช้ในการไล่ผีและก็อยู่ยงคงกระพันไม่ค่อยมีใครได้เห็นอักขระนี้บนใบมีดสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีคนกล้าใช้ เพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คนจิตไม่แข็งเนี่ยนะครับมักจะไม่ค่อยชอบ มีอยู่คราหนึ่งเนี่ยนะครับมีชาวบ้านเนี่ยเขาถูกผีเข้าเนาะคนที่อยู่ในบ้านก็พากันมาหาหลวงพ่อบุญมีว่าเนี่ยถูกผีเข้านะครับหลวงพ่อบุญมีก็เลยใช้มีดหมอในการแบบแก้ไขแล้วก็ช่วยขับไล่ผี ซึ่งแน่นอนครับว่าในพระคาถาสี่เกลอตามที่ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาได้เล่าให้ฟังนะในภูตผีวิญญาณเนี่ยเวลาขับไล่ทีไรเขาก็จะเห็นว่าทำไมคนมาเยอะจังทำไมคนสี่คนนี้เป็นใครอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะว่าพระคาถาสี่เกลอเนี่ยเวลาชักออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับผมจะมีเหมือนกับพ่อขาวสี่คนนะเราเห็นเราตัวคนเดียว แต่ในวิญญาณจิตภูตเนี่ยนะครับเขามองกลับมาเห็นเรามาคนเดียว แต่ว่ามีอีก4คนตามมา ซึ่งนั่นแหละครับผมจะช่วยในการขับไล่ผีแล้วก็อยู่ยงคงกระพันเนาะหน้าตาพระคาถาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพามาดูกันแบบนี้ครับ นี่คือลักษณะมีดคู่ของหลวงพ่อบุญมีนะครับฝักเนี่ยจะเป็นฝักเดียว แล้วก็มีดสองเล่มจะอยู่ในฝักเดียวกันนะครับผมเนาะวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นดีบุกนะครับอันนี้ยุคกลางลายมือต่อของช่างตุ๋ยนะครับปี 2510 ถึงปี 2520 ครับในมีดคู่ชุดนี้นะครับมีการสร้างอยู่ในยุคกลางประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูที่ใบมีด ใบมีดเนี่ยนะครับผมจะตอกเป็นพระคาถาสี่เกลอนะฮะ ที่มีการตอกอักขระตรงนี้เอาไว้ นะครับผมโดยที่พระคาถานะมีใจความอยู่ว่า กะระมะทะ กิริมิถิ กุรุมุถุเกเรเมเทนะครับ ก็คือเป็นพระคาถาสี่เกลอที่อยู่ตรงนี้ แล้วที่สำคัญก็คือครูบาอาจารย์นะครับเวลาที่จะเสกข้าวทิพย์หรือว่าเสกน้ำมนต์จะใช้พระคาถาสี่เกลอเหมือนกันนะครับในการเสกเพื่อกินเข้าไปเพื่อเป็นยานะครับผมอักขระที่ตอก นี่มีดคู่สวยมากนะครับด้านบนเป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะ อุดปลายด้วยอุณาโลมนะครับแล้วก็มีมาอาอุอยู่ด้วยนะผมถือก่อนถือยังไงเห็นชัดๆนี่ นะครับแล้วก็ต้องมีหัวใจธาตุทั้ง4นะครับ ด้านล่างจะเป็นอิสวาสุแล้วก็มี พระคาถาเปิดจิตนะครับมาอาอุนั่นแหละแก้ว3ประการอีกฝั่งหนึ่งเองก็เช่นกันพระคาถาสี่เกลอนะฮะที่ ท่องให้ฟังเมื่อครู่แล้วก็จะมีพระเจ้าครอบโลกด้านล่างนะเป็นนโมพุทธายะ นะครับแบบนี้เนาะ เล่มนี้จบไปแล้วนะฮะเป็นของคุณพี่ทัศนภูมิก็จบไปในราคาบูชา 23,000 บาทนะครับผม หายาก เวลาใส่นะครับผมต้องใส่ให้ถูกหลักนะครับถ้าแบบนี้ไม่เข้าต้องปรับหน้ามีดให้ถูกต้องก่อนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับจะพอดีเป๊ะเลยนะครับผม โอเคนี่ปึ๊บ จะสนิทพอดีนะครับผม ขอเป็นสิริมงคลนะครับ